จากไปแล้ว แต่ไม่เคยหายไป
ยังชัดเจนในหัวใจ ในดวงตา
แสงเดือนดับ กลับสู่ฟ้าฟ้า
จากพระสุธา สู่สวรรคาลัย
พ่อไม่เคยหยุดพักให้ความรักเรื่อยมา
สุขสบาย กลับไปเป็นเทวดาที่ฟ้าเบื้องบน ไม่ต้องคอยกังวล ไม่ต้องคอยห่วงใย
คำพ่อสอนทุกคำจะทำต่อไป ให้พ่อได้ภูมิใจ ให้สมเป็นลูกของพ่อ ทุกคน
เหนื่อยมานาน คงไม่เป็นเหมือนก่อน
ได้พักผ่อนบนฟ้ากลับมองลงมา รักยังอยู่ ยังคงห่วงหา
พ่อคือแก้วตา
อยู่ในดวงใจ
พ่อไม่เคยหยุดพักให้ความรักเรื่อยมา
พ่อจ๋าอยู่บนฟ้าให้สุขสบาย เป็นเทวดาที่ฟ้าเบื้องบน ไม่ต้องคอยกังวล ไม่ต้องคอยห่วงใย
คำพ่อสอนทุกคำจะทำต่อไป ให้สมเป็นคนไทย ให้สมเป็นลูกของพ่อทุกคน
อยห่วงใย คำสอนทุกคำจะทำต่อไป ให้สมเป็นคนไทย ให้สมเป็นลูกของพ่อทุกคน
โอเคครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เเรามีการผิดพลาดทางเทคนิคอีกเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการถ่ายเพลงนี้อีกหนึ่งเทคนะครับเนื่องจากเป็นการบันทึกเทปโทรทัศน์นะครับเราจะได้ฟังอีกหนึ่งเทคนะครับ ขอนักแสดงทั้งหมดไปเตรียมตัวเลยครับอ่าเราขอถ่ายอีกหนึ่งเทคนะครับ นักแสดงเข้าที่ได้เลยครับทุกคนเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ดัง ต้องโทษคนเปิดไมค์นะคะ
คุณคุณเวียคุณเวียเข้าไปเลยเข้าไปก่อน <laughs> งงๆไปเลย โอเคนะเดี๋ยว ทุกฝ่ายพร้อมนะครับเดี๋ยวขอถ่ายอีกเทคนึงนะครับ
ตะกี้ลืมอัดค่ะ ป๊าด ยืนปวดแขนแล้ว เออที่อยากอัดวิดีโอมั่งนะเนี่ย
โอเคครับงั้นผมนับนะครับห้าสี่สามสอง
ร้อนนะ
มือถือเจ๊ก็ได้
อ่ะ
แล้วก็ AirDrop อ่ะ เอาทั้งเพลงเลยใช่ปะ
จากไปแล้ว แต่ไม่เคยหายไป
ยังชัดเจนในหัวใจ ในดวงตา
แสงเดือนดับ กลับสู่ฟ้าฟ้า
จากพาสุธา สู่สวรรคาลัย
พ่อไม่เคยหยุดพัก ให้ความรักเรื่อยมา
พ่อจะอยู่บนฟ้าให้สุขสบาย กลับไปเป็น เทวดาที่ฟ้าเบื้องบน ไม่ต้องคอยกังวล ไม่ต้องคอยห่วงใย
คำพ่อสอนทุกคำจะทำต่อไป ให้พ่อได้ภูมิใจ ให้สมเป็นลูกของพ่อทุกคน
เหนื่อยมานาน คงไม่เป็นเหมือนก่อน
ได้พักผ่อนบนฟ้าไกล มองลงมา รักยังอยู่ ยังคงห่วงหา พ่อคือแก้วตา อยู่ใน ดวงใจ
พ่อไม่เคยหยุดพักให้ความรักเลือนลาง
พ่อจ๋า อยู่บนฟ้าให้สุขสบาย ไปเป็น เทวดาที่ฟ้าเบื้องบน ไม่ต้องคอยกังวล ไม่ต้องคอยห่วงใย
คำพ่อสอนทุกคำจะทำต่อไป ให้สมเป็นคนไทย ให้สมเป็นลูกของพ่อทุกคน
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพลงแก้วตาในดวงใจโดยนักแสดงจากช่องเจ็ดสีนะครับ
สำหรับนักแสดงนะคะที่ร่วมในมิวสิกวิดีโอแก้วตาในดวงใจนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้มาอยู่บนเวทีก็มีทั้งคุณบิ๊กเอ็มคุณเกรซ คุณกรีน และก็คุณเปรี้ยวนะคะ
แน่นอนนะครับ ยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่ได้ร่วมถ่ายทอดความรู้สึกนี้ ก็มีทั้งคุณซีซีวัฒน์นะครับ คุณมิกทองระยะ คุณพอสลันนะครับ น้องพิมพิมประภานะครับ แล้วก็มีคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์ด้วยนะครับ อยากจะ ถามความรู้สึกจริงๆ ในฐานะที่ก็เป็นผู้สื่อข่าว แล้วก็ได้มีโอกาส นั่งดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วย แล้วก็เป็นการ ถ่ายมิวสิกวิดีโอ ซึ่งเพิ่งจะผ่านพ้น เหตุการณ์สำคัญไปไม่กี่วัน บิ๊กเอ็มครับ ตอนถ่ายเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่า รู้สึกนะครับรู้สึกตื้นตันนะครับตั้งแต่ตอนที่เข้าห้องอัดแล้วนะครับช่วงช่วงที่ เราเข้าห้องอัดเนี่ยก็จะมี พระบรมฉายาลักษณ์เล็กๆนะครับ วางร่วมอยู่กับเนื้อเพลงด้วย ซึ่งเวลาร้องเราก็รู้สึกอินมากแต่เราก็ต้องข่มใจไว้ว่าอย่าอย่าเพิ่งร้องไห้นะซึ่งวันที่เราถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับโอ้โหทุกคนก็น้ำตาไหลกันโดยทั่วกันนะครับเพราะว่าซาบซึ้งมากจริงๆนะฮะในในในบทเพลงนี้นะครับ
น้องเกรซนะคะ เป็นยังไงบ้าง
คือเราร้องเพลงในครั้งนี้นะคะความรู้สึกคืออย่างที่บอกว่าการร้องเพลงคือการร้องสิ่งที่อยู่ในใจเราออกมาซึ่งวันนี้น่ะมันเหมือนกับเป็นการทั้งร้องเพลงแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย แต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่คือในวันนั้นเนี่ยเราได้เราเคยได้ร้องเพลงมากมายเพื่อพ่อแต่ว่าในวันที่พ่อยังอยู่แต่วันนี้มันแตกต่างในวาระกันที่ว่าเราไม่ได้มีพ่ออยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็จะเป็นลูกที่ทำหน้าที่ที่สมเป็นคนไทยเหมือนกับเนื้อร้องที่เขาแต่งก็พยายามนึกถึงพระองค์ท่านแล้วก็มองถึง
ค่ะ
หัวจิตหัวใจของคนไทยทุกคนว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
น้องกรีนล่ะครับ
ก็ในวันที่ถ่าย เอ็ม วี นะคะ ก็จะมีเหมือนช็อตหนึ่ง ที่เขาจะให้ทุกๆคนเนี่ยผู้กำกับบอกว่าให้ทุกๆคน ร้องตามความรู้สึก คือเราถ่ายอะไรเสร็จกันไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีช็อตหนึ่งที่ร้องออกมาจากความรู้สึกเลย ทุกๆคนก็ ร้องไห้อะค่ะ ร้องไห้แบบออกมาเลยทุกคนร้องห่มร้องไห้ทั้งผู้หญิงและและผู้ชายรู้สึกได้เลยว่า อืมเพลงนี้แบบให้ความรู้สึกเราจริง ๆ ว่า ท่านไม่อยู่กับเราตรงนี้แล้ว แต่ว่ายังมีท่านที่เป็นความทรงจำที่ดีแบบนี้ตลอดไปอะค่ะ
อืมน้องเปรี้ยวก็ร้องไห้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะหนูร้องตั้งแต่วันที่อัดเสียงแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆเราพยายามแบบกลั้นไว้ แต่พอเหมือนพี่ที่เป็น คนคุมอะไรเงี้ยค่ะเดินเข้ามาเราเอาแบบ
ค่ะ
พระบรมฉายาลักษณ์มาให้ดู หนูน้ำตาไหลเลย มันมันกลั้นไว้ไม่ได้จริงๆอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาไม่นานจริงๆ ตอนวันที่เราอัดกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะคะบทเพลงแก้วตาในดวงใจดาราศิลปินก็ร่วมร้องกันอีกครั้งหนึ่งบนเวทีแห่งนี้ต้องถามความรู้สึกของอีกหลายหลายคนนะคะที่มีโอกาสได้ร้องเพลงเพิ่งจบไปเมื่อสักครู่ คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจนะครับ มีที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งใน ในเพลงเพลงนี้นะครับ แต่งเพลงได้ลึกซึ้งนะครับ แล้วก็ นักแสดงทุกคนที่ได้ร่วมร้องเพลงเพลงนี้ในในห้องอัดแล้วก็ เป็น เอ็ม วี ออกมาถ่ายทอดออกมาได้ดีมากนะครับผมดูผมก็ ร้องตามครับ ชอบนะฮะเราอยากที่จะ มีโอกาสได้ร้องเพลงนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่เราตั้งใจที่จะแต่งให้กับคนไทยทุกคนแต่งให้กับพ่อของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้ได้ร่วมร้องใน เอ็ม วี แต่วันนี้ก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงนี้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักแสดงแล้วก็ได้ร้องให้กับ ทุกท่านได้ได้รับฟังก็ ดีใจครับถ้ามีโอกาสก็ถ้ามีการทำเพลงอะไรอย่างนี้อีกก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ พี่เอกรังสิโรจน์ล่ะครับ
ครับก็ได้ได้ชมเพลงนี้นะฮะ ก็รู้สึกว่า เราไม่ได้มีส่วนร่วมอยู่ใน เอ็ม วี ไม่ได้ร้องแต่เราก็ชอบเนื้อหาของเพลง ทุกๆท่อนเลย มีความหมายดีมากๆเลยนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางช่องเจ็ดนะฮะที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมร้องบทเพลงของช่องเจ็ดสีร้องเพลงให้พ่อนะฮะ ก็ ชอบทุกคำแล้วก็ความหมายดีแล้วก็หวังว่าเพลงนี้ คงจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่พี่น้องเรา รักบทเพลงของพ่ออีกเพลงหนึ่งเอาไว้ในใจนะครับ
สำหรับน้องทับทิมรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาร้องบนเวทีแห่งนี้
ค่ะก็ดีใจนะคะที่ทับทิมได้มีโอกาสร้องเพลงร่วมกับพี่ๆทุกคนนะคะซึ่งถือว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสพิเศษเนื่องจากว่ามาร้องให้ แฟนๆช่องเจ็ดได้ฟังกันแล้วก็เป็นเพลงที่เหมือนคำมั่นสัญญาของพวกเราทุกคนว่าเราจะเป็นคนดีและเป็นคนที่ ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปค่ะ
น้องโบล่ะครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงนี้ให้ทุกๆคนได้ฟังแล้วก็ รู้สึกว่าโชคดีที่ได้ร้องท่อนที่บอกว่าพ่อจ๋าอยู่บนฟ้าให้สุขสบายก็ เหมือน มีเป็นโอกาสที่เราจะได้บอกพ่อ ให้พ่อได้ฟังชัดๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ฟังพร้อมกับทุกๆคนอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนที่น้องโบบอก คือผมเชื่อว่าทุกคนตอนนี้เนี่ยก็บอกว่า พ่อจ๋า อยู่บนฟ้าให้สุขสบาย เพราะว่าสิ่งที่พระองค์ท่าน ในหลวงรัชกาลที่เก้าทำให้เราประสบนิกรคนไทยมีเยอะมากโดยเฉพาะหลักคำสอนต่างๆเวียครับ เราได้นำหลักคำสอน อะไรมาใช้ในการดำเนินชีวิตทุกวันนี้ของเราบ้างครับ
ก็ ค่อนข้างที่จะ เกือบทุกอย่างที่สามารถที่จะทำได้
ครับ
ครับ ในเรื่องของการใช้ชีวิตครับในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของความกตัญญูในเรื่องของ เพื่อนในเรื่องของความสามัคคีต่างๆนะครับก็ อะไรที่ คือผมจะได้ผ่านมาจากทางคุณพ่ออีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ก็จะเป็นคนดีนะครับก็จะทำให้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเริ่มจากครอบครัวนะครับพอพร้อมเมื่อไหร่พอเก่งเมื่อไหร่ก็จะแผ่ขยายสิ่งพวกนี้ไปให้กับคนรอบข้างแล้วก็คนอื่นๆต่อไปก็จะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนครับ
ครับ
ถามพี่เอกต่อเลยค่ะพี่เอกน้อมนำคำสอนของท่านมาใช้ในชีวิตอย่างไรบ้างคะ
จริงๆแล้วคำสอนของพ่อเนี่ยมี ดีทุกข้อเลยนะครับ
ครับ
สิ่งที่ผมจะหยิบมาใช้บ่อยๆก็คือความอดทน เวลาเราทำงานหนัก ในละครบู๊เจอแดด นะฮะธุรกันดาร คลุกดินคลุกทราย เราก็จะนึกถึงภาพภาพหนึ่งที่ พระองค์ทรงทำงานหนักแล้วก็มีเหงื่อไหล เราก็จะจะจะเอามาเป็นความอดทนของเราว่าพระองค์ทนได้ขนาดนั้นพระองค์มีความอดทนอดกลั้นมากแล้วก็ยาวนานมา ทั้งชีวิตของพระองค์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา รับผิดชอบอยู่หรือว่าแบกอยู่นั้นมันยังไม่ได้เศษเสี้ยวของพระองค์ ก็อยากจะบอกว่า พี่น้องที่ไม่ได้ มีโอกาสแสดงออกถึงความจงรักภักดีหรือว่ารักพระองค์ก็ ไม่ต้องคิดอะไรนะฮะก็คือการที่เรา เป็นคนดี ก็ถือว่านั่นเป็นการตอบแทนความจงรักภักดีของพระองค์แล้วบางคนไม่ได้มีโอกาสได้ทำอะไรอย่างพวกเรา
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นการเป็นคนดีนั่นแหละแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็เริ่มต้นที่ตัวเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ภาพที่พี่เอกรังสีโรจน์บอกนะคะเชื่อว่าอยู่ในมือของหลายต่อหลายท่านในที่แห่งนี้ หลายต่อหลายคนนะคะนำพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านมาด้วยภาพที่ท่านทรงงานแล้วมีเหงื่อหยดอยู่
ครับ
ช่วยชูให้พวกเราเห็นกันหน่อยได้ไหมคะ มีหลายท่านเลยนะคะ ที่นำภาพมา
หรือเป็นภาพอื่นด้วยก็ได้นะครับ
นะคะ
ทุกภาพของพระองค์ท่านมีความหมายครับ
ช่วยชูให้เห็นชัดๆเลยได้ไหมคะ
นี่แหละครับ
นำพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านมาภาพไหนบ้างเราจะได้เห็นกัน ดูสิคะด้านล่างพูดบอกว่ารักพ่อหลวงเสมอนะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ต่อจากพี่เอกแล้วถามน้องบิ๊กเอ็มต่อเลย
ครับ
น้อมนำหลักคำสอนอะไรของพระองค์ท่านมาใช้บ้างคะ
ครับผมผมก็คงจะคล้ายๆของพี่เอกนะครับ ก็คือเรื่องของความอดทนนะครับ แต่ว่า ในสิ่งอื่นใดนะครับ ผมก็จะจำในเรื่องของความภาคเพียรพยายามนะครับ ความเพียรพยายามแล้วก็ความมีมานะอุตสาหะ ความมีวินัยนะครับ อย่างที่หลายคนรู้คือพระองค์ท่านทรงงานหนักมากแต่ว่าพระองค์ก็ยังมีเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะครับ
ครับ
มีพระปรีชาสามารถหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาเรื่องดนตรี พระองค์ก็สามารถทำได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งผมก็นำเรื่องเรื่องนี้มาใช้นะครับ คือเราทำงานเรามีกิจวัตรของเรา แต่ว่าเราก็ต้องรู้จักแบ่งเวลา
ครับ
นะครับ
น้องเกรซการก้าวเหรอครับ
ค่ะสำหรับเกรซนะคะเอ่อเกรซรู้สึกว่านอกจากเกรซแล้วเนี่ยก็จะมีดาราอีกหลายคน ขอพูดในแง่ของความพอเพียงนะคะ ความพอเพียงเนี่ยเราได้ยินบ่อยมากในในหลายๆปีนะคะ แต่ว่าความจริงเราจะมารู้ซึ้งจริงๆว่าเพียงคืออะไรพอเพียงคือ เรายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองด้วยทรัพย์ด้วยทรัพยากรที่อยู่รอบข้างเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเราพอเพียงแล้ว เราก็สามารถที่จะแจกจ่ายให้คนอื่นได้ อย่างการที่เราเป็นจิตอาสาอย่างที่นักแสดงหลายคนไปที่สนามหลวงนั่นก็คือเราได้ดำเนินรอยตามคำสอนของพ่อคือเราพอเพียง เมื่อเราพอเพียงแล้ว เราก็จะสามารถแจกจ่ายเนี้ยให้กับลูกๆของพ่อได้เหมือนกันเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่สามารถที่จะมอบให้แก่กันได้ค่ะ
เล็กๆน้อยๆแต่ว่าน้องเกรซนี่ไปบ่อยมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะท่านอื่นๆบ้างค่ะน้องทัพทิมค่ะ
ค่ะก็จริงๆมีหลายคำสอนนะคะที่ทีมน้อมนำมาใช้นะคะอย่างทุกๆคำสอนที่พี่ๆบอกมาก็ใช้ด้วยแล้วก็มีอีกหนึ่งคำสอนที่ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัตินะคะนั่นก็คือหน้าที่ของการเป็นนักแสดงที่ดี อย่างที่พระองค์ท่านเคยตรัสไว้ว่าการเป็นนักแสดงที่ดีเนี่ยควรจะต้องรู้ว่าความรู้สึกอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนก็ให้แสดงความรู้สึกนั้นออกมาทัพทิมก็เลยอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเยาวชนต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วก็
น้องโบล่ะครับ
ก็ของโบ ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่อะค่ะก็
ครับ
จะเห็นแบบว่าโซเชียลหรืออะไรพวกนี้หลายๆอย่างที่เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรารู้จักคำว่าพอเพียงน้อยลง คือ สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดกับเด็กสมัยนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารู้จักคำว่าพอเพียงให้มากขึ้นอะไรที่มันไม่จำเป็นกับเราในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ในวัยนี้คือเราเรียนซะส่วนใหญ่
ครับ
ไอ้พวกเสื้อผ้าช้อปปิ้งอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากเรียนให้ดีก่อนแล้วเก็บตังค์ซื้อสิ่งที่เราอยากได้ก็ไว้ค่อยไว้ในอนาคต
ครับ
เพราะว่าอย่างพ่ออย่างเงี้ยค่ะพ่อหลวงของเราอย่างเงี้ยท่านอยากได้จักรยานใช่ไหมคะท่านก็เก็บตังค์ซื้อเอง เราก็สามารถเก็บตังค์ได้เองเหมือนกันถ้าเราอยากได้อะไรใช่ค่ะ
อืม ใกล้ชิดชีวิตประจำวันมาก
อีกหนึ่งคน ที่เป็นน้องเล็กวัยรุ่นเหมือนกันน้องเปรี้ยวค่ะ
ค่ะของหนูนะคะก็เหมือนกับของ โบแล้วก็พี่เกรซนะคะคือความพอเพียงในอีกแง่หนึ่งของหนูหนูรู้สึกว่าการที่เราพอเพียงอะค่ะทำให้ทำให้เรา สุขสบาย
ค่ะ
ใช้ชีวิตได้อย่างไม่ไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วยแล้วก็สบายแก่ตัวเราแล้วก็ทำให้ ให้ครอบครัวรวมไปถึง เพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะทำตามเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำแล้วมันพอเพียงตามที่พระองค์สอนไว้อะค่ะ
อืม ค่ะ
มันก็เป็นผลดีกับคนอื่นด้วยแล้วก็ตัวเราเองด้วย
อืมสุดท้ายนะคะต้องถามน้องกรีนอัษฎาพรค่ะ
ค่ะก็ของจริงคงจะเป็นเรื่องของความสามัคคีอะค่ะพอได้มาเห็น คนอยุธยาที่นี่นะคะเราได้เห็นทุกคนมาพร้อมใจกันมาก็เลยรู้สึกว่าความสามัคคีสำคัญที่สุด เนาะถ้าเราแบบร่วมมือร่วมใจกันนะคะแล้วก็ช่วยกันพาให้ประเทศชาติเราเจริญแล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆสังคมก็จะดีค่ะนะคะ
และนี่คือเหล่านักแสดงของช่องเจ็ดสีนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกคนบนเวทีแห่งนี้นะคะมีพระองค์อยู่ในหัวใจเสมอมานะคะขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวให้ทุกท่าน
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ลงไปพักนะคะเพื่อที่จะเตรียมบทเพลงบทเพลงต่อๆไปนะคะเพื่อให้พวกเราได้รับชมและรับฟังกันต่อนะคะ
ครับแน่นอนนะครับบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงต่อไปนะครับเป็นบทเพลงที่เหมือนที่บอกคุณผู้ชมไปเลยว่าพระองค์ท่านพระราชนิพนธ์เข้ายุคเข้าสมัยเข้ากับวันเวลาสถานที่และก็เรื่องของธรรมชาติและก็เข้ากับช่วงพอดีนะครับเราขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลง ลมหนาวครับขับร้องโดยคุณเวียคุณเอกและบิ๊กเอ็มเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ